สวัสดีครับ พบกับต่อรถสวยเต้นรถ Best Car Auto นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำรถครอบครัว 11 ที่นั่งนะครับ เป็นรถ HYUNDAI H-1 รุ่น Limited 3 ปี 2019 นะครับ คันนี้สมัยเปิดตัวเนี่ยเขาระบุว่ามีเพียง 300 คันเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูว่ามันมีความ Limited ยังไงนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ซึ่งมีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เปิดเมื่อแสงเพียงสว่างไม่พอเพียงนะครับ ที่กันชนด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ในตัวเลย นะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่แนวนอนนะครับ คันนี้ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ เรียกว่าสภาพสวยงามมากๆเลย ฝาท้ายนะครับโลโก้ Limited 3 นะครับ บ่งบอกถึงรุ่นพิเศษนะครับผม นะ จุดเด่นๆนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 ลาย Y นะครับ สีเมทัลลิก ยางก็สภาพค่อนข้างใหม่นะครับคันนี้ นะประตูข้างคันนี้เจ้าของเดิมได้ติดตั้งระบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับผม ลองดู นะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องออกแรงนะครับ เพียงแค่เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ประตูเลื่อนได้เลย นะครับ ลองดูทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ ภายในของตัว Limited นะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดขอบกรอบแอร์กรอบสวิตช์ด้วยสีไม้ดำเข้มนะครับ นะฮะ ลองดูภายในจะเป็นสีเทานะครับ ตัวหนังเบาะนั่งก็จะเป็นรูนะครับ ช่วยลดในเรื่องของความร้อนสะสมได้นะครับผม ม่านมีพร้อมครับคันนี้ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ มีระบบ Cruise Control นะครับ นะด้านหลังก็จะมีจอ 10 นิ้วนะครับ แยกอิสระจากจอด้านหน้านะครับ ตัว Limited นี่ก็จะมีซันรูฟ2ตอนนะครับ ทั้งตอนคนขับและคนนั่งด้านหลังนะครับผม ซันรูฟนี่เปิดไฟฟ้านะครับ ผ้าหลังคาก็สีเทา นะฮะจำนวนเบาะ 11 ที่นั่งนะครับ ด้านหลังจะมีไฟมูดนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนสีสว่างของไฟได้นะครับ เพิ่มอารมณ์ในยามค่ำคืนนะครับผม ลองดูภายในนะครับ ช่องแอร์บนหลังคาฝั่งซ้ายขวา นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมติดกระจกบันทึกกล้องหน้ามาด้วยนะครับ จอด้านหน้าก็เป็นจอ Android นะครับของ Pioneer นะครับ ระบบแอร์อัตโนมัติ นะครับ มาตรวัดเรืองแสงนะครับ คันนี้วิ่งมาประมาณ100,000 กิโลนะครับ สภาพเครื่องยังดีอยู่ นะฮะเรามาดูด้านหน้าบ้าง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เทอร์โบนะครับ คันนี้ Hyundai เคลมไว้ที่ 175 แรงม้านะครับ อัตราเร่งดีมากๆเลยนะ ประหยัดน้ำมันด้วยเนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สภาพของตัวรถนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ทั้งหน้าและหลังเนี่ยลองให้ดูนะครับ หัวน็อตนี่สวยเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก่อน นะครับ ฉนวนเดิมนะครับ ลองดูอันนี้ส่วนด้านฝาท้ายบ้างนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัว 11 ที่นั่งนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ชอบความพิเศษนะครับเป็น Limited ไม่เหมือนใครนะครับเป็นรถหายากมากๆเลย นะครับ เสนอขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับ 1,500,000 บาทถ้วนเลยลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแวะเข้ามาทดลองขับหรือว่าสัมผัสตัวจริงๆได้นะครับ